อืมสวัสดีครับ คือเก่า ออกกำลังกายคือเก่า คนบ่มีเวียก หาเวียกให้สร้างให้เด้อ เพื่อ สุขภาพที่ดี ออกมือหนึ่ง หยุดสามเดือนยังออกเที่ยหนึ่ง ใครคนนั้นเรียนอยู่บ้านจะซื้อว่า บรรยากาศรอบๆครับ อ้าว เอาตัวหูว่าเจ้าของรอตัว เพื่อนร่วมทาง เสียมาใหญ่ โอ้พูน โอ้ โอ้คือเป็นอย่างสั่น พูนเขาเรียนคือบ่เป็น อืม โอ้ นักเลง นักเลงประจำทาง ก็ <coughs> จะน้อยก็มีคนมาให้อาหารครับ ส่วนผมกะ ย่างอย่างเดียว โอ้ย เขาพ่อใหญ่น่ะมีแผลกับมันบ่มันคือไหลกัดแล้วอ่ะ คนเรียนผ่านไปผ่านมาผมย่างอยู่นี่ก็บ่เห็นมาอะไรมาเฮาเสียเลย มันต้องมีแผลสักอย่างหนึ่งดิ หมานี่มันจำดีขนาดดิ เออไผเห็นหยังก็มันไผให้เขาก็มัน ไผตีมันมันจำดีขนาดนี้หมานี่ ถ้าบ่มีแผลนี่มันบ่เห็นดิ เออ ก็ว่าสงสัยอยู่ เราไล่ตีมันบ่ <laughs> มันคือไล่กัดเราอะจำได้แท้เนาะ อะ สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนครับ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายมือละนิดมือละหน่อยเด้อพี่น้องเพื่อสุขภาพของเจ้าของ จะถ่ายให้ป่วยแล้วจะเข้ามาออก ผู้ที่มีเวลา อ่ายามมื้อเช้า ก็มาออกยามมื้อเช้าผู้ที่มีเวลายามมื้อแลง ก็ไปออกกำลังกายหลังเลิกงาน มื้อละนิดมื้อหน่อยก็ยังดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ